สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ การพามาไขความลับเกี่ยวกับสถานที่ที่ คุณอยากไปหรือคนที่คุณรักไปเพื่อนคุณไปว่าเอ๊ะทำไมเขาถึง ไปทะเลกับอีกอันทำไมถึงไปภูเขาไปเที่ยวกลิ่นสองกลิ่นเนี้ยจริงๆแล้วมันก็มีความลับซ่อนอยู่ในนั้นนะว่าเขาต้องการอะไรจากสิ่งที่เขารู้สึกในตอนนี้นะคะ หรือตัวคุณเองก็เหมือนกันเราลองมาทำความเข้าใจกันดูนะคะ ว่ามีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นบ้าง อย่างแรกถ้าคุณเลือกที่จะไปเดินป่าปีนเขา ทุกอย่างที่มันเป็นสีเขียวอะคือเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่ากลิ่นอันเนี้ยมันจะเป็นกลิ่น green note ในตระกูลใน family top note ใช่ไหมคะ มันแสดงออกถึงความ conservative มีเหตุมีผล เลือกทุกอย่างบนตรรกะที่มีความเป็นเหตุเป็นผลนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบ รู้สึกไม่ดีกับใครกับตัวเองกับแฟนหรือกับความรักเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยเราอยากแบบ ทบทวนตัวเองแล้วได้คำตอบบนพื้นฐานที่แบบไม่ได้ทำตามอารมณ์อ่ะ ก็เข้าป่านะคะ เดินป่าอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้เพราะกลิ่นที่เป็น green note กลิ่นสีเขียวกลิ่นเขียวเขียวกลิ่นหญ้ากลิ่นใบไม้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยเพิ่มความ มีเหตุมีผลการทบทวนโดยที่ไม่เลื่อนลอย หรือถ้าคุณตัดสินใจจากการที่คุณไปเข้าป่ามาแล้ว แปลว่าการตัดสินใจนั้นประกอบด้วยเหตุผล อันที่สอง ถ้าคุณไปทะเล ทะเลเป็น water aquatic ozonic นะคะ เป็น top note อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าที่เป็นตัวแทนของน้ำใช่ไหมคะ อันนี้มันคือความสบายใจ มันคือการไม่คิดอะไร มันคือการปล่อยปลดปล่อย ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบที่ออกมาจากการที่ไปเข้าป่ากับการมาทะเล มันไม่เหมือนกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าคำตอบที่คุณได้จากการที่คุณมาทะเลแปลว่าคุณแบบ คือมันเหมือนแบบ ไม่เอาแล้วอะอะไรก็ได้แล้ว คือแบบ คุณอยากที่จะหลุดจากตรงนี้โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณอยากจะเก็บมันไว้แล้วอะอะไรจะเกิดก็เกิดอันนี้คือคนมาทะเล แต่ถ้าคนที่ เข้าป่าเดินป่าอาจจะต้องการคำตอบบางอย่างเพื่อไปต่อหยุดหรือแก้ปัญหาอะไรเงี้ยก็จะเป็นกลิ่นที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ที่คุณเลือกไป แต่ว่าถ้าคุณต้องการความรู้สึกมีเหตุมีผลในการตัดสินใจการแนะนำให้ใช้กลิ่นที่เป็น green note กลิ่นเขียวๆมีแบบ เป็นติ่งอยู่ในนั้นนึงก็ได้ไม่ต้องแบบทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่า มันก็จะช่วยสร้างความมีเหตุมีผลได้ แต่ถ้าคุณรู้สึกอยากได้ความสบายใจอะไรเงี้ย คือช่วงนี้มันอาจจะออกไปไหนไม่ได้เนาะ ก็อาจจะดูกลิ่นที่มี top note 2ตัวนี้ดูว่าหากคุณกำลังทบทวนเรื่องอะไรบางอย่าง แล้วคุณอยากได้การตัดสินใจแบบไหนนะคะ หรือว่า คนใกล้ตัวของคุณโพสต์ว่าแบบเอ้ยไปนั่นไปนี้ไปนี้ไปนั่นแปลว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ กลิ่นที่มันเป็น top note สองตัวเนี้ยมันบอกได้ถึงอะไรที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ เป็นเรื่องราวของ จิตวิทยาในการใช้น้ำหอมนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าใครมีคอมเมนต์อยากถามอะไรเงี้ยก็ถามการมาได้นะคะ